สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ทีม A8/1 สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร 02-205-7250
ตั้งแต่ต้นปี ของปีที่แล้วเลยนะ ยอดขายรถปิกอัพติดลบมาตลอด
อืม
จนถึงเดือนเมษายนก็เลยโทรถามพวกดีลเลอร์ทั้งหลาย ว่าเพราะอะไรรถยนต์กระบะถึงขายลดลง เพราะว่าตามกฎหมายใหม่หรือเปล่า ลดต้นลดดอกหรือเปล่า เขาบอกไม่ใช่
อ๋อ
ครับ ไฟแนนซ์ไม่ปล่อย เพราะอะไร เขาบอกว่าเพราะหนี้ครัวเรือนสูงเวลา
อืม
เข้าไปตรวจสอบในเครดิตบูโรแล้ว ผู้เช่าซื้อทั้งหลายเนี่ย จะค้างหนี้บัตรมือถือ ค้างหนี้โทรศัพท์ และค้างหนี้ที่ว่าเขากู้ยืมไปค้าขายเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนั้นนะ ก็เลยไม่ผ่าน ครับทีนี้ไม่ผ่านก็เลย ดูแล้ว ตอนหลังมาในเดือนกันยายนถึงได้รู้ว่า เพราะว่าเครดิตบูโรได้ออกมาเปิดเผยตัวเลขว่า มีรถ ยอดหนี้เนี่ยสูงมาก ตั้ง1 ล้านล้าน ก็เลย เข้าไปดูว่าแล้วก็หนี้ทางด้านรถยนต์ล่ะ หนี้รถยนต์ ของ ปีที่แล้วเนี่ย เติบโตขึ้นมาประมาณ 8% มันแล้วก็ 8% นี่ก็จะเป็นหนี้ NPL เนี่ยประมาณสัก 200,000 กว่าล้านบาท เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เลยทำให้แบงก์ชาติเนี่ยได้มากำหนดว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมของปีนี้เป็นต้นไป ผู้ปล่อยสินเชื่อจะต้องมีความรับผิดชอบ นะ ก็คือต้องดูแลว่าผู้เช่าซื้อเนี่ยจะมีฐานะการเงินดีมีรายได้สม่ำเสมอสามารถที่จะผ่อนชำระได้จนครบ นะ อันนี้ก็ยิ่งทำให้ไฟแนนซ์ปีนี้นะฮะก็น่าจะเข้มงวดมากกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วขณะที่ยังไม่มีว่าคุณต้องปล่อยสินเชื่อแบบรับผิดชอบอะไรแล้วเนี่ย ก็ทำให้รถปิกอัพของเรายอดขายหายไปประมาณ 120,000 กว่าคัน ก็เลยทำให้ยอดผลิตของเรา ก็ตกลงไปด้วยครับหายไปประมาณ 130,000 กว่าคัน ครับอันนี้ก็คือเรื่องที่เรายังมีความกังวลว่าปีนี้ ก็อาจจะมากกว่าปีที่แล้วหรือเปล่า ทั้งที่เมื่อก่อนเนี้ยรถปิกอัพเราจะมีสัดส่วนในการขายอยู่ที่ 46% ก็จะเป็นรถยนต์นั่งเนี่ยประมาณ 41% แต่ เมื่อปีที่แล้วนะอันนั้นหมายถึงว่าของปี 65นะที่ว่ามีรถปิกอัพขายนี่มีสัดส่วนอยู่ที่ 46% แต่ปีที่แล้ว เหลืออยู่ 36% หายไปค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับรถเก๋งเนี่ย หรือว่ารถยนต์นั่งกลับมีสัดส่วนถึง 52% โดยปกติรถกระบะจะขายได้มากกว่ารถเก๋งหรือว่ารถยนต์นั่ง แต่ปีที่แล้วรถยนต์นั่ง มีสัดส่วนเกินครึ่งหนึ่งของยอดขายในประเทศ ก็คือ 52% นะครับ ทีนี้ก็เลยเป็นห่วงว่าปีนี้ อาจจะ ลด ต่ำกว่า 45-46% หรือเปล่าหมายถึงรถปิกอัพนะครับครับ
ถ้าดูตัวเลขนะครับของการที่มีการยึดรถเข้าประมูลเฉลี่ยปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นตัวเลข 180,000 คัน อันนี้คือต่อปีนะครับแต่ดูเหมือนตัวเลขล่าสุดที่เห็นเนี่ยมันจะขยับขึ้นมาแล้วก็บรรดาผู้ประกอบการก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะสูงถึงประมาณ 200,000 ถึง 300,000 คันนะครับโอ้โหแล้วส่วนใหญ่ที่ไปดูเนี่ยนะครับจะเป็นรถปิกอัพ จะเป็นส่วนใหญ่ทั้งที่ปกติมันต้องเป็นรถที่ทำมาหากินไปขนของนู่นนี่นั่นโอ้โหอย่างนี้มันสะท้อนเศรษฐกิจ อาจจะไม่แน่ใจว่าใช้คำถูกหรือเปล่านะครับอย่างรากหญ้าหรือคนชั้นกลางยังไงครับผม
คือกลุ่มพวกนี้เขาซื้อรถยนต์ไป ก็เพื่อจะ ขนของหรือขนคนไปตามไซต์ต่างๆหรือขนพวกผักผลไม้อะไรเพราะว่าเป็นรถปิกอัพคันเล็กๆไม่ใหญ่เหมือนกับรถบรรทุก
อืม
นะ ทีนี้เมื่อมีการผ่อนคลายในเรื่องของการล็อกดาวน์ เพราะว่าโควิด -19 ก็ค่อนข้างจะ ไม่น่ากลัวเหมือน เมื่อปี 63 แล้ว เพราะฉะนั้นพวกที่ซื้อรถปิกอัพไปก่อนหน้านี้ เพื่อจะไปส่งอาหารส่งสินค้าอะไรต่างๆให้กับลูกค้า พอมีการคลายล็อกดาวน์ มีการออกจากบ้านได้ ถ้ามีทั้งนักท่องเที่ยวเข้ามาอะไรต่างๆการที่จะซื้อรถปิกอัพเพื่อขนอาหารขนสิ่งของต่างๆที่พวกที่สั่งออนไลน์ ก็เลยลดลงด้วย นะพวกที่เคยเข้าไปในกลุ่มของพวกที่ส่ง พวกสินค้าพวกอาหารอะไรต่างๆก็เริ่มที่จะมีงานน้อยลง เพราะฉะนั้นบริษัทที่จ้างพวกนี้ ก็ต้องกดพวก รายได้ของเขาลง ก็ยิ่งทำให้เขาเนี่ยขาดรายได้สมมติว่าผมมีรถ3คัน อาจจะเหลืออยู่แค่2คันหรือ1คันที่เขาจะอนุญาตให้ไปวิ่งเพราะมันเกิน ความต้องการไปแล้ว ผมก็ขาดรายได้แต่ผมต้องส่งรถตั้ง3คัน อันนี้ก็เลยต้องทำให้มีการ ติดค้างชำระหนี้เพราะรายได้ลดลงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะฮะที่ทำให้มีการค้างชำระหนี้ค่อนข้างจะมากของรถยนต์ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของรถ EV ที่เริ่มเข้ามาตีตลาดแล้วเขาเริ่มทำราคาเหมือนกับหมายถึงว่าเริ่มทำราคาดีขึ้นเริ่มตัดราคากันเองมันอาจจะมีส่วนในการกินส่วนแบ่ง ในส่วนนี้ด้วยไหมครับหมายถึงในเชิงของยอดรถใหม่นะครับ
อันนี้มีส่วน แต่มีส่วนเฉพาะในเรื่องของรถเก๋งหรือว่ารถยนต์นั่งนั่นนะฮะ
อืม
เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนี่มียอดขายประมาณ 80,000 คัน ซึ่ง 80,000 คันนี่เป็นรถยนต์นำเข้ามาทั้งหมด เมื่อเขานำเข้ามาขายได้ในประเทศไทย 80,000 คันก็ทำให้ยอดผลิตเพื่อขายในประเทศของเรา พวกรถยนต์นั่ง ก็หายไปประมาณ 80,000 คัน เพราะฉะนั้นปีที่แล้วเราถึงมียอดขายลดลงเนี่ย 200,000 คัน จากยอดผลิตเพื่อขายในประเทศนะครับก็ 120,000 ก็คือรถปิกอัพ แต่ว่าผลิตเพื่อขายในประเทศรถปิกอัพก็ 130,000 แล้วมามีรถเก๋งที่นำเข้าคือรถยนต์ไฟฟ้าอีก 80,000 คัน มันก็หายไปแล้วประมาณ 210,000 คัน แต่โชคดีที่ปีที่แล้วเนี่ยการส่งออกของเรานี่ เรียกว่าสูงสุดในรอบ 5 ปี สูงกว่าปี 2562 ก่อนที่จะเกิดโควิด -19 ด้วยซ้ำไป นะเราตั้งเป้าอยู่ที่ 1,050,000 คันแต่เราส่งออกได้ 1,117,000 คัน
อืม
ก็เรียกว่า
อืม
สูงสุดในรอบ 5 ปีนี้นะครับ ก็ปีนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะส่งออกได้พอๆกับปีที่แล้วครับ
ครับ
ส่วนยอดขาย
การที่มันที่เราสามารถครับเชิญครับเชิญครับอืม
ในประเทศ ส่วนยอดขายในประเทศนี่เรายังตั้งเป้าไว้ว่า น่าจะอยู่ที่ 750,000 ถึง 780,000 คันไหมครับ ลองดูอยู่ว่าจะเป็นไปได้แค่ไหนดูแล้วก็ยังวิตกในเรื่องของการ เข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อรถปิกอัพเป็นหลัก ส่วนรถพวก
อืม
รถเก๋งนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเขา พวกที่ซื้อส่วนมากก็จะเป็นพวกที่ทำงานมีเงินเดือน มีสลิปเงินเดือนที่จะโชว์ให้เห็นว่า เขามีรายได้อย่างไงมั่นคงนะสามารถที่จะส่งได้ทุกเดือน ครับส่วนรถปิกอัพเป็นรถที่ทำมาหากินครับ ซึ่งขึ้นกับเรื่องของเศรษฐกิจภายในประเทศ ปีที่แล้วงบประมาณรายจ่ายปี 2567 จนป่านนี้ก็ยังไม่ผ่านเลยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ทำให้การใช้จ่าย ของภาครัฐการลงทุนของภาครัฐ ก็เลยต้องล่าช้าไปด้วย ซึ่งคิดว่า เมษาหรือว่าพฤษภาปีนี้น่าที่จะได้ใช้แล้วนะครับก็ต้องรอดูว่าจะเป็นไปตามที่คาดไว้ไหมครับ